พระทูใด ใต้หล้า มิงามกว่าพระแม่เจ้า พิษเห็นตั้งแต่เยาว์พระนางเจ้าผ่องโสภา พิสุทธิ์ทั้งในนอกคำกล่าวบอกมิกังขา ทรงเป็นพระมารดาของไพร่ฟ้าประชาไทย มิ่งขวัญจอมราชันผู้ทรงธรรมอันเกิดไกล เสด็จทั่วทั้งใกล้ไกลถวายงานพระผ่านภพ อัญเชิญปวงเทวาทั่วทิศามากำหนด ถวายพระพรที่ยิ่งยศให้ปรากฏทั้งโลกา เจริญพระพลานามัยในพระทัยไร้ทุกขา สุขเกษมเปรมปรีดาเป็นขวัญข้าราชบริพาร สิ่งใดทัพประสงค์ขอได้ทรงเกษมสาร สมเจตทุกประการดังสมหวังตั้งพระทัย 83 พระชนมาเหล่าประชาล้วนหน้าใส พร้อมจุดชุดเทียนชัยน้อมถวายทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดเลย กราบนมัสการ พระคุณพระครูอุดมวงศ์วรานุวัฒน์ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์กราบขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่กรุณาให้ชมรมแม่ได้ มีการจัดกิจกรรมออกรายการวิทยุสถานีวิทยุคลื่น 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ 2545 โดยมีคุณแม่จีรพันธ์ทิพรส เป็นประธานชมรมแม่ ต่อมาในพ.ศ. 2550 คุณแม่จีรพันธ์เจ็บตาต้องได้ผ่าตัด ท่านก็เลยได้ลาออกจาก เป็นประธาน แล้วก็ได้เป็น กิตติมศักดิ์คอยช่วยเหลือดูแล ชมรมของเราและทางสภาสังคมสงเคราะห์ได้แต่งตั้งให้ ดิฉันจริยาพรพัฒนชัยกุล เป็นประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดเลย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ วัตถุประสงค์ของชมรม เพื่อเทิดทูนและเผยแผ่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในฐานะพระมิ่งแม่แห่งชาติไทย เพื่อเป็นศูนย์รวม ของแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดเลย ที่จะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติสังคมและประชาชน เพื่อเผยแผ่พระคุณและบทบาทของแม่ ที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติ เพื่อให้ลูกได้สำนึกพระคุณของแม่ และตระหนักในหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่ ตลอดจนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ เพื่อทำให้แม่ได้รับความสุขและความอบอุ่น เพื่อให้แม่ได้สำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตน ในฐานะแม่ในการสั่งสอน และการอบรมดูแลลูก เพื่อยกย่องแม่ดีเด่น และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เพื่อรักษาวัฒนธรรมและประเพณีงามของชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป เหมือนกับท่าน พระครูอุดมวงศ์ที่ได้กระทำตลอด 20 ปีมาแล้วนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนของสมาชิก ในการติดต่อและร่วมมือประสานงานกับองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศค่ะ ชมรมแม่ดีเด่นที่ตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2545 จัดกิจกรรมแต่ ยังไม่มีคนทราบว่า เราได้จัดกิจกรรม มาเป็นเวลานานนะคะ
ไม่มีสื่อนำเสนอ
สื่อนำเสนอก็ได้สื่อจากพระคุณเจ้าอุดมวงศ์นี่แหละค่ะเพราะว่าในปีแรกที่เรามาก็มาร่วมจัดปฏิบัติธรรมกับท่านพระครูนี่แหละค่ะ ก็จะมีจัดกิจกรรม ตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบันทางสภาสังคมสงเคราะห์นะคะท่านพระครูคะก็จะมีรางวัลให้โดยได้ไปรับกับพระองค์เจ้าสมสวลี ซึ่งท่านก็ได้เมตตาให้ทุน แก่แม่ผู้ยากไร้ ทุกปีปีละ 5,000 บาท ซึ่งในอำเภอในจังหวัดเลย ทางชมรมแม่ดีเด่นก็นำไปให้กับแม่ผู้ยากไร้ เกือบจะทุกอำเภอ โดยผู้คัดสรรก็จะเป็นทางพัฒนาสังคมและมนุษย์เป็นผู้เสนอค่ะ ทีนี้ก็อยากจะเรียนว่า ถ้า เราได้ รับรู้ว่าแม่ที่ยากจนจริงๆก็ติดต่อมาที่ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดเลยได้ค่ะ ในปีนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ก็เห็นว่าทางพัฒนาสังคมและมนุษย์ก็ กำลัง จะจัดหาแต่ยังไม่ได้
อืม
คุณนายคุณแม่ของ นายกเลิศศักดิ์ เจ้าค่ะแล้วก็ได้มาเข้าร่วม พูดคุยเรื่องในวันแม่ ของชาติค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าจะผิดสายเสียแล้ว เสียงไม่ค่อยเข้าจกมาใหม่นะจกเด้อจกมาหาจารย์หน่อย ใหม่ตัวนี้มันจะไม่ได้เพราะว่ามันต้องกินไฟฟ้าด้วย ก็เดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนนะแม่ดีเด่นก่อนคุณโยม คุณแม่จริยาพร
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาก็เห็นโยมแม่ทำมาหลายปีแล้วแหละ
ค่ะ
ก็ทำมาหลายปีตั้งแต่ปี45เนาะ
ค่ะ
เริ่มตั้ง45และ44
2545
อ๋อ45
ตั้งแต่ ดิฉันได้รับเลือกจากจังหวัดค่ะ
ก็
ก็เริ่มทำงานตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
อาตมามาอยู่ ที่หลังยังแม่หรอกอาตมามาอยู่ปี39ก็เริ่มจัดงานนี้ขึ้นมาก็ ก่อนก็มีญาติโยมมีอยู่ประมาณสัก30คน อาตมาก็มาอยู่ใหม่พระต่างถิ่น ก็เลยไม่รู้ว่าจากใครเริ่มต้นจากศูนย์ ก็เลยจับงานนี้ขึ้นมาเพราะว่าอาตมา หนึ่งเจ้าของไม่มีแม่ด้วยแม่ตายตั้งแต่น้อยก็เลยว่า เราทำงานแบบนี้ทดแทน เราไปควรจัดแล้วเห็นแม่กับลูกได้กราบได้ไหว้กัน ได้มาขอโทษขอขมาอภัยต่างๆรู้สึกว่ามันเกิด อารมณ์ที่ดีนะ อาตมาถือว่าเป็นบุญเจ้าของ ที่ได้ไม่มีความสามารถแต่ก็จัดได้อยู่ ได้เอาลูกกับแม่มากราบกัน เป็นบรรยากาศเหมือนกับ วันแม่แห่งชาติวันที่12สิงหาทุกๆปีตั้งแต่ปี39ณปัจจุบันนี้ก็มีญาติโยมอย่างลานธรรมก็เห็นใหญ่ๆก็เต็ม แม่ลูกแม่ลูกมากันเต็มลานธรรม บางทีเนี่ยแทบล้นออกข้างซ้ายข้างขวาเลย ไม่มีดอกมะลิมาลัยมา คุกเข่า ขอขมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อหน้าฟ้าต่อหน้าดินต่อหน้าพระรัตนตรัย เหมือนกับการให้คำมั่นสัญญาต่อแม่เจ้าของว่า จะทำแต่ความดีไม่ทำความชั่วอีกต่อไปแล้ว ก็เลยทำมานั่นคือเห็น คุณแม่ทำมา แต่ก็ยังแคบนิดนึงยังแคบอยู่ เพราะว่าในจังหวัดเลยมีคนตั้ง700,000 คนแล้วก็มีแม่ก็ไม่ต่ำกว่า เป็นแสนนะ ทีนี้งานมันรู้สึกว่า แม้แต่สภาสังคมสงเคราะห์หรือว่าพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ คัดเลือกเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่า คนที่เป็นแม่ที่ว่า perfect สมบูรณ์ที่สุดเป็นคนเสียสละ เราจะไปเอาแบบง่ายๆให้งานผ่านไป ถ้าเราจะใช้ณตอนนี้นะคือโลก social network แล้วเนี่ย เราก็สามารถหาคือ มันมีแต่เหมือนหยุดไว้ก่อน จริงๆการชมรมแม่เด่นมันต้องเกิดขึ้นทุกปีทุกปีปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆคน แล้วเราจะได้เลือกแล้วเราจะหาแล้วก็สมมติว่ามีแม่เนี่ย1,000 คนน่ะ เอามาจับเรียงกันนะเราจะรู้ว่าคนไหนที่ว่าเด่นจริงๆแต่นี่เรามันน้อยอยู่ก็เห็นที่ไปกับแม่อยู่มีไม่กี่คนมีไม่เกิน3
ค่ะ คือจะอย่างนี้นะคะท่านพระครูคะ
ครับ
คือการแต่งตั้ง หรือการจัด
สมัคร
สมัคร ชมรม แม่ดีเด่นนะคะไม่ใช่ชมรมนะคะ ที่แม่จะได้เป็นแม่ของจังหวัดนะคะ
อืม
ทางสภาสังคมสงเคราะห์เขาจะมีหนังสือมาที่จังหวัดนะคะ ทีนี้จังหวัดก็จะส่งไปให้ทางอำเภอ ทุกอำเภอ แต่ปัจจุบันแต่ก่อนนั้นชิงกันเยอะค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบัน จะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากอำเภอ
อืม
คือ อำเภอวังสะพุง อำเภอในจังหวัดเลยของเรามีทั้งหมด
14
14 ใช่ไหมคะ ในปีนี้ส่งมาแค่ 5 อำเภอ ทุกปีก็จะไม่เกิน 4 เกิน 5 ทีนี้ พอทางอำเภอส่งปั๊บ จังหวัดก็จะเป็นคนคัด มา พอคัดมาเสร็จ คนที่ได้คะแนน สูงสุดในจำนวน5 คนที่เสนอมา
ค่ะ
คนนั้นก็จะได้ไปรับ เกียรติคุณจากสมเด็จ พระนางเจ้า
ค่ะ
ค่ะที่สภาสังคมสงเคราะห์ แต่อีกทั้ง4ท่านที่ไม่ได้ก็คือ เป็นแม่ของอำเภอ
ค่ะ
คือเป็นแม่ของ ประจำจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แม่ของประเทศนะคะ หลวงพ่อคะ คือแม่ประจำจังหวัดเลย ทีนี้ก็จะได้รับโล่เกียรติคุณจาก ในจังหวัดก็คือได้รับโล่เกียรติคุณ จาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะ ทีนี้ในกรณีนี้ ปรากฏว่าบางคนที่ได้รับเลือกจาก5 คนอย่างปีนี้อย่างปีที่แล้ว หรือปีนี้5 คน ส่วนมากจะ ได้จากที่ เป็นประธานชมรมใหญ่ๆแล้วเขาก็มีกิจกรรมของเขาอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้เข้ามาร่วมกับ คือบางทีเรามีหนังสือไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ว่างคุณแม่ก็จะไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ไม่มีเวลาอย่างเงี้ย
ฟังแล้วก็คุณ แม่ ก็เลยก็ยังมองอยู่ว่า ความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆมันก็ คือว่าจะมีอยู่แต่ ขาดการประสานงานหรือว่าใครที่ จริงๆงานของอำเภองานของ งานแบบนี้คือเป็นงานสาธารณกิจอาสา
ใช่ค่ะ
เหมือนกับงาน
จิตอาสา
เหมือนกับสภาพุทธเราเนี่ยสภาพุทธบริษัทจิตอาสาเพื่อ
ค่ะ
ภาคประชาสังคมเนี่ยตอนนี้ มันมีสภาพุทธแล้วตอนนี้ คือบ้านเมืองอาจจะไม่เห็นก็มีแต่ สภาสังคมสงเคราะห์มีอะไรต่างนักร้องดารา
ค่ะ
ที่เห็นกันรับในทีวีนะลูกดาราแม่ดารา
ค่ะ ค่ะ
คนที่มี หน้ามีตาแล้วร่ำรวยแล้วเนี่ย
ก็จะได้
แต่คน
อย่างลูกกตัญญูเนี้ย ก็จะดาราได้เนี่ยค่ะ
ลูกคนจนๆที่หา แม่จนๆที่หาเลี้ยงลูก 5-6 คนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำงานทุกวันเนี่ย ปากกาดกินดิบหาเช้ากินค่ำไม่เห็นได้ แต่จริงแล้วอาตมาบอกว่าน่าจะหรือคนที่ฟังอยู่ข้างบ้านเนี่ย น่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้ว เปลี่ยนแปลงแล้วคือว่าให้สิ่งนั้นเป็นมันไม่มีคุณค่าอะไรมากมายมันไม่ใช่เงินใช่ทองแต่มันเป็นกำลังใจให้กับ คนที่เป็นแม่
ครอบครัวด้วย
ครอบครัวแล้ว ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ประมาณ 4-5-6 คนที่กำลังแบบลูกเขาจะลอยคออยู่ยังไงในอนาคตเนี่ยมันยังไม่เอาแต่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ อนาคตของเด็กเหล่านี้เขาจะเป็นโจรหรือเปล่าเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว เราต้องเข้าไปให้กำลังใจ บุคคลเหล่านี้ถือว่าเขากำลังรอคอยอยู่ นั่นคืออย่างบ้านเราต้อง เปลี่ยนแปลงเป็นชมรมให้มันโตขึ้นหรือว่าเป็นสภาเนี่ย แม่ดีนะหรือว่าพ่อดีเด่นแม่ดีเด่นให้มันโตขึ้นในจังหวัด ต้องมีประธานหรือว่าอย่างหัวหน้าส่วนราชการก็มา เป็นกรรมการเหมือนกับกิตติมศักดิ์เล็กน้อยอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน รองผู้ว่าก็ดีท่านนายอำเภอเมืองก็ดีหรือว่า แล้วก็มาสู่ระดับอำเภออย่างวังสะพุงเนี่ย ใครเป็นประธานชมรมแม่เด่นอำเภอ อำเภอก็มีโอกาสขยับเป็นจังหวัดได้ ถ้ามีโอกาสเลือกตั้งหรือว่าคนที่เขาเป็นจังหวัดเขาอาจจะลาเงี้ยอย่างจะแม่บ้านนะ
ค่ะ
มีการ เห็นไหมนักร้องดาราพอจะขึ้นไปได้บางคนเนี่ย <coughs> เมื่อจะเป็นนักร้องดาราเนี่ยโอ้หางเครื่องเป็นหางเครื่องมาก่อนเด้ พอดีลูกคนร้องเพลงอะไรนะปวดท้องอาการหนักไปไม่ร้องไม่ได้ป่วยหางเครื่องก็มาร้องแทนได้ดังด้วยก็มี เหมือนนักมวยอย่างนี้นักกีฬาก็มีอะไรต่างๆเนี่ยทุกสถาบันเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เสียบได้อยู่ แล้วก็ระดับตำบลก็ต้องมี ให้เรา <coughs> ในอนาคตนะในอนาคตเราจะน่าจะทำกัน
สมัยก่อนก็อาจจะ กว้างนะคะที่ พัฒนา พัฒนาชุมชน ท่านจะเป็นคนเลือก
พัฒนาชุมชน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้เขามอบให้กับพัฒนาสังคมมนุษย์นี่คือมันกว้างไปนะคะ
กว้างไป
ค่ะแต่ก่อนนั้นพัฒนาชุมชนแต่ละอำเภอเขาจะ ตั้งใจ
มีอยู่โยมแม่มีอยู่เพราะว่าหนึ่ง อาตมาเห็นนะอย่างพัฒนาสังคมคือธนพัฒน์ของอบต เนี่ยอบตเนี่ยอาจจะขาดงานตรงนี้ไป แล้วองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลเมืองวังสะพุงและเทศบาลเมืองที่ไหนก็แล้วแต่น่ะ มันจะมีสาธารณสุข
ค่ะ
สาธารณสุขบ้างมีเรื่องบัตรเบิดต่างๆก็มีอยู่แล้วก็เรื่องของ พัฒนาสังคม พัฒนาชุมชนเนี่ยเขาจะหมดไปเพราะว่ามีอบตมาแทน ก็เรียกว่าธนพัฒน์ น่ะคือเขาเรียกสั้นว่าธนพัฒน์ พัฒนา
ค่ะ
ชุมชนนะคืออยู่ในองค์การองค์การมหาส่วนตำบล ดูพวกไอ้ที่ว่ามีสิทธิ์ได้รับ สวัสดิการหรือเปล่าคนพิการคนอะไรต่างๆเนี่ยคนด้อยโอกาสหมู่คนยากจนเนี่ยเขาจะเอาคนไอ้ธนพัฒน์เนี่ยไปดูแลไปหาข้อมูล แต่ต้องไป ติดประสานงานกับธนพัฒน์ใหม่หรือว่าอบนายกอบต ต้องเวลาประชุมตรงนี้มีไหมตรงนี้ไหมก็คือเสนอ ธนพัฒน์ต้องไปหางาน ว่าจับงานชมรมแม่หรือว่าแม่ดีเด่นประจำ ตำบล กี่คนแล้วก็เข้าไปสู่แม่ระดับอำเภอ แล้วก็สู่จังหวัดเวลาเข้าสู่จังหวัด คัดเลือกระดับชาติเนี่ย คืออย่างคุณแม่เนี่ยโอเคแล้วล่ะ พอที่จะชนได้พูดได้ present งานได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณ
present งานได้สามารถชนกับแม่ระดับชาติ สาขาต่างๆได้ คือว่าคนที่เป็นแม่เนี่ยคืออธิบายความว่าเป็นแม่เลี้ยงลูกมายังไงลำบากยังไงประสบความสำเร็จยังไงคือเอาความรู้อย่างนี้มาแชร์กันมันจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียนปริญญาโทอ่ะ
ค่ะ
ไอเหมือนกับมาหาข้อมูลเหล่านี้คนที่เป็นแม่เป็นธรรมดาเลี้ยงลูก 4-5 คนเนี่ยเพื่อจะโตได้เพื่อประสบความสำเร็จได้ เพื่อจะเป็นคนดีได้เนี่ยต้องต่อสู้กับอะไรบ้างสมัยก่อน นะ หิ้วหาบน้ำขาย เอาหาของป่าขาย เพื่อจะเลี้ยงลูกได้โตเนี่ยฆ่าปลามากี่ตัวฆ่างัวมากี่ตัวแล้ว ทำบาปมาเยอะนะทำเพื่อใครทำเพื่อลูกเนี่ย พอมีฐานะหน่อยไปเนี่ยก็เลยเลิกไงเลิกเอาทำตรงนี้ไป มันก็ต้องถาม แม่ครัวมั้งเนาะ ไม่มันดังแล้วนี่ไม่ดังแล้วแม่ครัวเอ๋ย
เจ้าค่ะ
ใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆใกล้ๆ ว่าไปแม่ครัวเรา
ค่ะก็ยังเช่น แม่ครัวก็ยังแม่ตีนี่ก็
ทำไมไม่ดังวะ เอาว่าไปแม่ว่าไป
ค่ะก็ได้เป็นอสมอสมก็มีพื้นฐานอย่างเดียวกันกับ แม่ดีเด่นเช่นกันเจ้าค่ะเพราะว่าอสมนี่ก็ต้องสำรวจ บางละครอบครัวแต่ครอบครัวนี้จะมีคนพิการไหม ค่ะจะมีคนมีโรคประจำตัวอะไรมั่ง ค่ะก็จะทำเช่นเดียวกันแล้วก็พอเราเขียนลง สมุดที่เราสำรวจแล้วก็ส่งไปให้ทางสถานีหัวหน้าสถานีอนามัย หัวหน้าสถานีอนามัยก็ส่งไปที่ โรงพยาบาลหรือว่าอบต.นี่แหละค่ะก็เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีหนังสือลงมาดูแลคนพิการเช่นทำบัตรคนพิการหรือว่า ให้สำรวจคนโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน
เดี๋ยวเอานี่มันจะเลยไป อันสาธารณสุขเราเอาแม่ดีกว่าวันนี้เราบรรยากาศ
เจ้าค่ะ ก็เช่นเดียวกันเจ้าค่ะพระอาจารย์
แม่ แม่คือ
ค่ะ
เขาพูดถึงว่า จะเป็นแม่ครัวหนักไหมนะ
แม่ครัวนี่ก็หนักเจ้าค่ะพระอาจารย์หนักทั้งกายหนักทั้งใจแต่ว่าก็
หนักเพราะอะไร ฮะใจ หนักเหรอ
ใจก็หนักค่ะ
บ่แมนวะ
เพราะว่าเราต้องทำให้มันถูกใจกับ ค่ะคนทั้งหมู่มากค่ะแต่ว่าก็ทนแต่ว่าแม่ครัวก็สบายใจเพราะว่ามีพระอาจารย์พานำพาทำ
เป็นจริงแล้วต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นหน่อยเด้อแม่ครัวเด้อแต่ว่าถูกใจไม่ได้ต้องใช้ว่าคำว่าถูกต้อง
ค่ะ เจ้าค่ะ ถูกต้องเจ้าค่ะถูกต้องแล้วก็ถูกหลัก
ถูกหลักอนามัย
ค่ะถูกหลักอนามัยถูกหลักศีลธรรมเจ้าค่ะ
ถูกหลักอนามัย กินแล้วไม่ขี้แตกเยี่ยวเฮีย
เจ้าค่ะต้องดูแลสุขภาพของญาติธรรมทุกคน
ใส่อะไรที่มันแบบอย่าไปใส่ประหลอด
เจ้าค่ะ ใส่ใจทำค่ะอันไหนไม่ดีก็ต้องทำให้มันดีเจ้าค่ะ
อย่าไปใส่ประหลอดเนี่ย
ค่ะ
แล้วยายตีมีลูกกี่คนคะ
มี3คนค่ะค่ะ
สาม ก็
พูดไทยเมาไทยเลย
คงจะไม่มีปัญหาเนาะ
ค่ะก็กะค่ะ
ลูกก็ดีเนาะเพราะว่าแม่เรียนบุญหลาย
ค่ะกะ ค่ะกะเว้าภาษาอีสานเฮาค่ะกะ
เมาไหมมีคนเมาไหมผมพูดความจริงนะ
ก็มี ค่ะก็มีเช่นกันค่ะแต่ว่าบางลูกบางคนนี่ก็สิมีคนดีอยู่แล้วก็จะมีคนบ่ดีอยู่ค่ะแม่
แม่แล้ว
ค่ะแต่ว่าเราก็อบรมอยู่จนสุดปัญญาของพุ่นละแต่ว่าเราก็อบรมได้แต่ทางคำเว้าวาจาเนาะแต่ว่าจิตใจเขาเราก็ดูจิตใจเขาก็อบรมบ่ได้เพราะว่าความประพฤติของเขาแต่ว่าแม่นี่ก็ทำเต็มที่แล้วละ ค่ะอบรมลูกเต็มที่แล้วสุดวิสัยของแม่แล้ว
อืม
ค่ะกับบ้านหลายๆบ้านหลายๆหลังคาเรือนนี่ก็เช่นกันค่ะ ต้องลำบากกับลูกแต่ว่าเขาก็ทำเพราะว่าหน้าที่ของแม่ค่ะแม่
ก็อยากให้ลูกได้ดีเนาะ
ค่ะอยากให้ลูกได้ดีเราก็ท
เพราะอย่างคนไปทำไร่ทำนาเนี่ยเขาทำเพื่อใครเนี่ย
ำเพื่อลูกเจ้าค่ะ
โอ้บางคนเนี่ยเห็นทำ20 ไร่ กรีดยาง ปลูกมัน อะไรอ่ะปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวเจ้าค่ะ
แล้วก็ปลูกข้าว
เจ้าค่ะก็ทำเพื่อลูก
ว่างๆขายลอตเตอรี่เอายายทำตั้งหลายอย่างไปทำเพื่อใครทำไปทำมาอยู่กัน
ทำให้ลูกนั่นแหละหลวงพ่อค่ะ
ทำเพื่อลูก
ทำให้ลูก
ค่ะทำเพื่อลูก
แล้ว ลูกจะรู้จักว่าแม่ทำให้เขาไหมน่ะ
ก็ ยังบ่รู้
มันจะรู้จักไหมน่ะ
ค่ะ ค่ะก็ยังบ่รู้ค่ะลูกก็บางคนก็รู้เจ้าค่ะพระอาจารย์บางคนก็บ่รู้เจ้าค่ะว่าพ่อแม่ทำเพื่อลูก
แล้วทำไง ให้เขารู้ได้
เอาดึงเข้ามาวัดโลด
ค่ะกระดึงมาได้ค่ะกระดึงมาได้เป็นบางส่วนเช่นลูกชายคนเล็กนี่ก็อยู่วัดประจำ ช่วยงานช่วยการใช้งานพระอาจารย์พระครูเป็นประจำ
ไอโยม แม่ทั้งสองนะอย่างที่อาจารย์อบรมเด็กๆเข้าค่ายธรรมะโยมแม่ตีเคยเห็นไหมแอบไปดูไหม
ค่ะ
แอบไปดูเจ้าค่ะ
ที่อาตมาให้ลูกกราบพระคุณแม่กราบพระคุณพ่ออ่านนู่นอ่านนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็อะไรนะเคยด่าแม่
ค่ะ
ในหนังสือตัวน้อยเขาเขียนนะ
ค่ะพระอาจารย์บางทีข้าน้อยก็ได้ไปนั่งให้เจ้าค่ะเบิ่งเด็กน้อยเขา อ่านเขาอันนั้นแล้วข้าน้อยก็นั่งน้ำตาไหลนำเพราะว่าข้าน้อยปลื้มปิตินำ
ก็ดิฉันก็เคยนำเด็กที่มีปัญหา เพราะเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลยอยู่
ค่ะ
ก็เคยนำเด็กที่มีปัญหามาจัดมาให้หลวงพ่ออบรมอยู่หลวงพ่อจำได้ไหมคะ
จำได้
นั่นแหละค่ะ เขาก็ยัง รู้สึกว่า จะรำลึกถึง ท่านพระครู อุดมวงศ์อยู่จนทุกวันนี้
อุดมวรานุวัฒน์
ค่ะ
อุดม วงศ์ชื่อวัด
ค่ะและทีนี้พอดีว่าจังหวัดเลยเนี่ย ถ้าเข้ามาทางนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อมันก็จะไกล ส่วนมากเขาก็จะจัดอยู่ที่
ค่ะ
จังหวัดเลยค่ะ